มันมันมันจะจบอย่างกับแข่ง
เหลืออีก
เหมือนเห็นเห็นเขาแข่งนานแล้วป่ะ
เหลืออีกเจ็ดวีคอะนะจะจบแล้วฮะจะจบแล้วมันเลิกเลยก็เลิกเลยซ้อม
อีกอีกเจ็ดอาทิตย์เลยเหรอ
ใช่นานไหมเธอแข่งมาแปดวีคแล้วอะ
อ๋อ นานมาก
จะตายแล้วเนี่ย โอ้ ชี้หายแล้วรถพังไม่มีกล่องซ่อมหรอ
มีครับเบลเบลมีกล่อง
เอาเหรอเอามาเอาไม้เซิร์ฟหน่อยเราเซิร์ฟซ่อม หกทีมเหรอกี่ทีมวะไม่ไม่เขาเอาหกทีมนี่หรอแต่ในลีกอยู่ในลีกเยอะนี่ แล้วคุณเบลอยากรู้อะไรมากไหมในเมืองถามเซิร์กได้นะเซิร์กรู้ทุกเรื่องเลยอะยกเว้นเรื่องตัวเองนะ
อยากรู้อะไรอ๋อเบล ไม่อยากรู้อะไรเลย
อ๋อเหรออ่ะ แล้ววันมาคุณเบลทำอะไรอะอย่างเช่นใน Midnight อย่างเงี้ยคุณทำอะไรคุณเบลทำอะไรคุณเบลชอบทำอะไร
ถ้าในมินในอ๋อเบลก็จกปูนอย่างเดียว
ฮะ
จกปูนทำงานดำ
หรอเราเราเราไปซิ่ง
ใช่
Midnight ไหมเราเราอยากรู้ว่าชีวิตคุณเบลเป็นยังไงอะ ไปไหม
มันมันมีมันมีเหตุผลที่ที่ไปซิ่งมิดไนท์ไม่ได้อยู่
อ่ะทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เบลโดนใบอยู่ไงเบลถึงย้ายเนี่ย
ทำไม โดนใบโดนใบได้ไงอ่ะ
อันนี้ใช่
โดนใบแดงเหรอคุณเบลโดนใบแดงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ นี่เรากำลังคุยกับอาชญากรเหรอเนี่ย
ใช่ใช่
จริงปะเนี่ยเธอคุยกับอาชญากรเหรอแป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวเธอหารถก่อน
ใช่
โอ้โหไม่มีใครมีเลยอ่ะไป ไปเถอะเราเดี๋ยวเราขับมาไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็คงเจอละเทสลามันหายาก ฮะคุณคุณเบลเป็นอาชญากรคุณโดนอะไรมาเราบอกหน่อยดิ อยากรู้อ่ะ ฮะคุณเบลทำไมคิดนานจังอ่ะร้ายแรงเหรอ
ฮะ อะไรนะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรนะ
เราเราเราอยากรู้ว่าคุณเบลโดนเรื่องอะไรอ่ะ
มันมันมันไปดูได้อยู่นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ชดูแป๊บนึง เขาโดนเรื่องอะไรวะ เอ่ออะไรวะ ห้องรับโทษเหรอ ห้องรับโทษ รายชื่อโดนแบ็คลิสต์รายชื่อโดนแบ็คลิสต์ไหนอะ ดูยังไงอะ ไหนดูยังไงอะวะ ไหนอะดูยังไงวะ ไหนอะ อ๋อใบเหลืองใบแดงโหอยู่ห้องแรกเลยสัตว์ ประกาศไปเลย แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าคนไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โหสุลต่านวิถีสุลต่านไอ้เหี้ย วิถีสุลต่านสบายแล้วกูทีนี้ กูพูดเลย สบายแล้วกู ตัวท็อปด้วย โอ้โหคดีใหญ่ด้วยนะคดีระดับนานาชาติด้วยแล้วแล้วแล้วถ้าใครโดนคดีเนี้ยบอกเลยว่าของจริง ไอ้ซื้อขาย OC เนี่ย ผมไม่เคยเห็นตัวเล็กโดนเลยจริงๆนะเว้ย ไม่เคยเห็นแบบเด็กๆโดนเลยไอ้ซื้อขาย OC นี่คือระดับแบบหัวหัวทั้งนั้นเลยนะ ซื้ออะไรวะ ซื้อชุดหรอเขาดูเขาดูเหมือนเขาไม่ต้องการอะไรเลยนะ โอ้ซื้อขาย OC ใครอีกวะเนี่ย คิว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  โอ้โห โอเคเราเห็นละคุณซื้อขาย OC เหรอ
<laughs> ไม่คุณคุณจำเป็นต้องพูดได้วยเหรอ
เอ้า
อืม
ไม่เห็นเป็นเราไม่ได้โกโปรหรือเราไม่ได้อะไรไงไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ไม่ก็ก็นั่นแหละ
นั่นแหละอะไรมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเรียกว่า เราสะดวกแบบนี้แต่แค่มันผิดกฎเมืองไงปะ
มัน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 ไม่ผิดเรา มันผิดกฎประเทศนี้
อ่าใช่ไงแต่มันไม่ควรทำนะจริงๆอ่ะคุณแล้วคุณไปซื้ออะไรอ่ะ
ซื้ออะไรเหรอ
ฮะ คุณไปซื้ออะไรถึงถึงได้โดนโดนโดนด่าเอ้ยโดนโดนโดนฟันดาบอ่ะ
<laughs> ไม่มันไม่ได้ซื้ออะไรแต่มันมีคนไปแจ้งไง
เอ้า
แบบว่า
ทำไมอ่ะเขาเขาเขาไม่ชอบหรออ่าได้ได้ดีได้ดีแล้วได้ดีแล้ว
คือเราเราเราได้ไหม มันเหมือนอะเอาง่ายๆเลยคือ คือคนนั้นอ่ะเขาไปซื้อรถในประเทศ ใช่ไหมเขาจะซื้อรถแลมโบในประเทศแล้วเบลไปซื้อตัดหน้าเขา เข้าใจปะ เบลไปซื้อตัดหน้าเขา
แลมโบนี่คือคือเป็นของแพงไหม
ในในประเทศนะ
ของแพงไหม
ประประมาณสามสิบล้านครับประมาณยี่ยี่ยี่สิบกว่า แล้วเบลไปซื้อตัดหน้าเขาอะไรเงี้ยแต่คือถ้าให้เล่าละเอียดกว่านั้นคือมันมันมี detail ก่อนหน้านั้นอีก ก็คือพอเบลไปซื้อตัดหน้าเขาอ่ะเขาก็เลยแบบเหมือนเหมือนเอา
ชุนเหรอ
แชทที่แบบ ใช่ใช่ใช่เหมือนอะ คือมันมันมีละเอียดกว่านั้นอะแต่ถ้าเล่าย่อๆคือนั่นแหละเขาก็เลยเพราะเพราะเหตุการณ์นั้นเขาก็เลยแบบแคปแชทเหมือนที่เบล พิมพ์เหมือนประมาณว่าแบบซื้อขายอะไรเงี้ยไปให้แอดมินแต่จริงๆคือเขาคือเบลไม่ได้ซื้อแบบเขาไม่ได้ซื้ออะไรเบลอะหรือเบลไม่ได้ซื้ออะไรเขาอะ
อ๋อ อ๋อแต่มันแค่เหมือนซุ่มเสี่ยงอ๋อก็คือเหมือนเป็นแชทนอกเหรอคุยนอกเหรอ
ใช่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 
โอ้โห แล้วไปคุยนอกทำไมอะครับ ฮะ
หึ
ทำไมถึงไปคุยนอกล่ะ
คุยนอกแบบในเฟซ IC อะไรเงี้ย
อ๋อมีเฟซ IC ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
ขอได้ไหมครับ
เนี่ยชื่อก็ชื่อชื่อเดียวกันครับ
ไม่ไม่อยากได้ไม่หมายถึงเฟซ OC ครับขอได้ไหม เฟซ IC ไม่อยากได้ครับ
ไม่ขอแล้วเบลจะเล่นอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ขอแล้วเบลจะเล่นอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ขอมา add ครับขอมา add รอ
อ๋อ
อ๋อนี่คือมีเฟซ IC ด้วยก็เลยใช้เฟซ IC ติดต่ออะไรอย่างงี้อ๋อ
<laughs>
เพิ่งรู้แต่เอาจริงๆแล้วมันมันก็ผิดกฎนะมันก็ไม่ควรทำหรอก
ใช่ใช่
แต่ไม่เป็นไรหรอกเราเราคนเราผิดพลาดกันได้ครับอยู่ที่นี่น่าคุณคุณเบลน่าจะไม่โดนซื้อขาย OC หรอกครับผมว่าน่าโดน เอ็ม จี มากกว่าถ้าอยู่เนี่ยนะเฮ้ยแต่ เอ็ม จี เขาบอกว่าผมไม่ถามมาแล้วเขาบอกว่าถ้าอนุญาตทั้งสองฝ่ายไม่เป็นไร
โฮ้ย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  ครับคอ
อ๋ออันนี้คุณคุณไปถามก่อนเลยเหรอ
โอ้ใช่
ไม่ได้อ่านชื่อใครไปอย่างงอนนะ
ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงไม่ถามวันนั้นผมงงเหมือนกันว่าผมไปถามทำไม หรือว่ามันเป็นโชคชะตาหรือเปล่า <laughs> โอเคจ้าจ๋าโอเคโอเค
อ๋อปกติคุณคุย เอ็ม จี กับสาวตลอดเลยเหรอ
ไม่ครับไม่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 มี ไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับไม่มีเลยไม่มีเลย ก็จะมีหยอกล้อบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ไม่มีเลยครับไม่ไม่เคยขอ ทำไมหรอคุณ
หึ
ทำไมหรอ
ถามเฉย
ผมไม่มีไม่มีผมไม่ไม่มีและบางครั้งบางครั้งผม
ๆคุณดูร้อนตัวนะ
โอ้ย <laughs> ไม่คือบางครั้งผมก็โกโปรได้แหละแต่บางทีวันนี้ประเทศมันจะปิดไงแล้วผมก็เหนื่อยด้วยซ้อมทีมอ่ะผมก็เลยอยากมาแบบหลั่นล้าเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาวัยหนุ่ม
อ่า
ก็เจอคุณไง
วัยกลางคนปะ
อะไรนะ
วัยกลางคนเงี้ยปะ
โอ้โห แรงมากเลยนะคุณเบลดูมีอะไรปัญหากับอายุผมมากเลยนะ
<laughs>
อาจจะติดใจก็ได้ยี่สิบแปดอ่ะจริงๆอ่ะคุณอาจจะไม่อาจจะลืมอายุอื่นเลยก็ได้นะถ้าคุณเจอผมไปเนี่ย คุณเบลผมเริ่มโมโหละ
ขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับอยากมีเรื่องไหมล่ะ เออไม่ใช่ครับหมายถึง
ขอโทษด้วย
หมายถึงคนหมายถึงแฟนผมครับหมายถึงแฟนผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้ยเกือบโดนเกือบโดนส้นตีนแล้วไง
เมื่อกี้คุณถามเขาว่าอะไรนะอยากมีเรื่องไหมล่ะหรอ
ใช่ไม่เราถามคุณเราถามคุณแต่เขาพูดมาพอดีเฮ้ยเราไปร้านกาแฟกันไหม
อ๋อ อ๋อ อืมไม่ครับไม่เคยไปเลย
เหนื่อยแล้วมาหาเทล่าไม่เจออ่ะคุณเคยนั่งร้านกาแฟไหม
ไม่เคยครับ
ไปนั่งร้านกาแฟกันดีกว่า